สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ปอนก็พาเพื่อนเที่ยว น้ำบ่อน้ำพุร้อนที่ปายนะครับ คนละอันกับอ่า นั่นเนาะ อันนี้ค่าเข้าต่างชาติ สามร้อยบาทนะครับ คนไทย สามสิบบาท ไปเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ ข้างในก็จะเป็นป่าร่มรื่น สวยงาม นี่มีจักจั่นร้องด้วยเนาะ ด้านในก็จะมี โอ่งน้ำร้อน อ่าแล้วก็ ที่ขายของเนาะ นี่ อืม พอเดินเข้ามาด้านในนะครับ มีบริการอาบน้ำแร่อาบเดี่ยวนะครับ ก็จะเสียเงินเนาะ ส่วนอันนี้เรามา ด้านร้านสวัสดิการอาบน้ำแร่ดีกว่านะครับเนาะ มีห้องอาบ <coughs> นะครับ สวยๆสำหรับมาอาบดงอาบแดดอาบร้อน อาบหนาวอาบอะไรเข้าไป นี่ นะครับ น้ำตกแบบญี่ปุ่นด้วย นี่นะครับ มีใครมาเที่ยวปายก็มาได้นะครับ ก็เหมือนเหมือนกับ ของไทรงามเนาะ แต่ตรงนี้จะเป็น อีกแบบหนึ่ง <laughs> It's hot.
Yeah.
Hot.
It's hot.
It's hot. <laughs> นะครับ นี่ แช่น้ำองค์น้ำอาบเนาะ มีจุดพักผ่อนนะครับ อ๋อ ด้านบนก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ตรงนู้นสามสิบสี่องศานะครับ นี่ เขาจะบอกอุณหภูมิ อ่า ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็สามสิบหกองศานะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงด้านบน ก็คงจะเป็นน้ำร้อนสุดๆแล้ว อะไรประมาณนี้เนาะ นี่นะครับ โป่งน้ำร้อนท่าปายเนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแมวเนาะ อืม ถนนหนทางก็ อืม พอเดินได้เนาะ โอ้ย ระยะทางผิดหรือเปล่า บอกเหมือนจะผิดๆนะเนี่ย ชอบวัดระยะทางเป็นทางตรงอ่ะ ที่จริงมันไกลกว่าทางเดินนะ เหนื่อย แต่รู้สึกว่าจะน้อยกว่าน้ำพุร้อนสันกำแพงนะ ขอบอก น้ำพุร้อนสันกำแพงจะดูดีกว่านะครับ ได้กลิ่นแล้ว นี่นะคะเป็น โพรงน้ำร้อนอยู่ตรงนี้ แค่นี้เองเนาะ แล้วก็มีทางเดินทางนู้นนะครับ โอเค ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเที่ยวได้นะครับ โป่งน้ำร้อนปายเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ